วันนี้จะทำผัดกะเพราล้างตู้เย็นนะทุกคน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะไฟดับวันเกือบ24 ชั่วโมง ของในตู้เย็นเกือบจะเสียแต่ยังไม่เสียจ้ะบางอย่างที่ว่าฟีดไว้มันก็นุ่มๆแล้วล่ะนะพวกลูกชิ้นพวกกุ้งอะไรจ้ะจะทำผัดกะเพรากินให้มันหมดรวมมิตรไปเลยอันนี้ไก่ที่หั่นแล้ว แต่มันฟิตอยู่ยังแข็งอยู่เลยเห็นไหมนะทุกอย่างฟิตอยู่เรารอมันละลายสักพักก็จะทำผัดกะเพรารวมมิตรหมดเลยจ้ะกินเข้าไปเลย จากใบกะเพราเด็ดจนจะแตกยอดไม่ทันแล้วทุกคนชอบกินผัดกะเพรามาก ยิ่งกะเพราแท้ๆอย่างนี้นะ ชอบมากเลยจ้ะปีนี้พริกก็ไม่ค่อยงามค่อยดกเหมือนทุกปี แต่ก็พอได้เก็บกินอยู่
I got another job at Bed Bath & Beyond. Okay, I'm doing this, guys. Please, come on, really. Just think about it. Be smart.
จ้าสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะทำผัดกะเพรารวมมิตรให้ลุงป๊อกกินจ้าทุกคน ของในตู้เย็นแล้วจ้ะมันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้ะไฟมันดับเกือบ24 ชั่วโมงของที่แช่ฟิตไว้จ้ะมันก็เริ่มนุ่มเริ่มอะไรได้แต่ยังไม่ถึงขนาดเสียก็จะพยายามกินให้มันหมดไปไอ้รุ่นที่ว่ามันแช่แล้วโดนไฟดับไปจ้ะแต่มันก็ยังไม่เสียหรอกทำกินได้อยู่ก็จะมาผัดรวมๆกัน ให้มันหมดแต่ไก่ก็ยังแข็งอยู่เลยอยู่ที่นี่น่ะของนะต้องแช่ฟิตอย่างเดียวจ้ะถ้าไม่แช่ฟิตฝรั่งเขาจะคิดว่ามันเสียนะจ๊ะอะไรก็ต้องฟิตหมดเลยพวกเนื้อน่ะจะทำกินค่อยเอาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะจะทำกับข้าวก็จะใช้เวลานิดหนึ่งบางอย่างก็ยังฟิตตรงนี้ก็ยังเย็นๆอยู่จ้ะใส่ไปนี่ไฟเงียบเลย
Information regarding kidnapping.
น้ำมันหอย อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะทุกคน แบรนด์เนี้ย ซอยซอส ใส่น้ำตาลพอตัดๆนิดนึง ไม่ใส่เยอะหรอกจ้ะแค่นี้ก็เบาหวานถามหาแล้ว ใส่ไปจากพริกแดงพริกเขียวเอาสีสันใบหอมซอยก็ใส่เข้าไป อันนี้มาจากสวนทั้งนั้นเลย ผลิตภัณฑ์จากสวน พวกพริกแดงพริกเขียวของปีที่แล้ว แต่ปีนี้ไม่ได้ปลูก ปีนี้สุขภาพไม่ค่อยดี สวนผักไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยงามเลยทุกคน ทุกปีงามนะ กะเพรามาทางก้านก็มีทุกคน เอาอย่างนี้เลยจะอร่อยดีเนาะ เสร็จแล้วจ้าผัดกะเพรารวมมิตร
Pretty rinky-dink operation for a guy like that.
จ้ากินอิ่มแล้ว เสร็จแล้วจ้ากินจนเกลี้ยงกระทะเลยเห็นไหมอร่อยไหมอร่อยก็ดูเอาจ้ะไม่ต้องบรรยาย กินเสร็จลุงป๊อปแกก็จะล้างจานงี้จ้ะทุกคน แกไม่เอาเปรียบหรอกถ้าวันไหนทำกับข้าวให้แกกินแกก็บอกแกขอล้างจานทำความสะอาดครัวประมาณนั้นแหละ ช่วยกัน จริงๆผู้ชายฝรั่งเขาไม่ค่อยเอาเปรียบนะ ไม่ใช่แบบหน้าที่ผู้หญิงหน้าที่ผู้ชายอย่างนั้นไม่มีจ้ะคือจะช่วยกันผ้าผ่อนแกก็ดูแลซัก แกไม่ให้เรามาลำบากอยู่คนเดียวหรอก วันนี้ทำกับข้าวเอาฉันล้าง แกก็เป็นคนล้างจาน ถ้าวันไหนแกทำอาหารฝรั่งหน่อยก็จะเป็นคนล้างอุปกรณ์ทำความสะอาดหมดทุกอย่างทำความสะอาดครัวนะ คือผลัดกันจ้ะรู้หน้าที่ ไม่ต้องบอกด้วย
Chick, you know that Charlie only likes
ตกลงกันไว้ ใครทำอาหาร ให้กินแล้วคนนั้นก็ต้องทำความสะอาดครัว เป็นกฎของครอบครัวเราจะเป็นกฎของเรา <laughs> แอบถ่ายแก
No, you were.
กระทงกระทะล้างให้หมดเลยทุกคน สะอาดกว่าเจ้าตัวล้างอีกจ้ะทุกคน จ้ะทุกคนช่วงกลางวันเป็นวันเสาร์ไปหาช้อปปิ้งที่นี่เรทเขาลด 50%จ้ะก็ประมาณตัวละ3 ดอลลาร์จ้ะคนเพียบเลย คงจะไม่เหลือเขาหรอกจ้ะมาช้าไปแล้วคนเต็มเลย ผู้หญิงเลือกเต็มเลยเนี่ยพวกวัยรุ่นผู้ชายก็มีทุกคนเห็นไหมเขามาช้อปปิ้งกัน จ้ะวันนี้ไม่ได้ของที่นี่จ้ะ DAV Thrift Store ที่นี่เสื้อ tank top เสื้อแขนกุนจ้ะตัวละ1เหรียญแขนสั้นก็ประมาณ3เหรียญ เรทก็อยู่ประมาณ4เหรียญประมาณนี้จ้ะมันจะถูกกว่าที่อื่น ก็คนจะมาช้อปปิ้งเยอะจ้ะบางครั้งก็มาไม่ทันเขาหรอก จังหวะดีดีๆถึงจะมาได้ของ คนเยอะ ใครก็มาช็อปกันนะเนาะของมันถูก จ้ะทุกคนวันนี้ออกไปหาเสื้อผ้ามาขายจ้ะ จ่ายไป20เหรียญนี่จ้ะ มามองเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นจ้ะ20เหรียญ อย่างที่เนี่ยจ้ะที่ไปช้อปปิ้งวันเนี้ยถ้าเป็นเสื้อกล้ามเสื้อแขนสั้นอย่างเงี้ยจ้ะ เสื้อไม่มีแขนเนี่ย ตัวนี้ก็ซื้อมาจากที่นี่นะ อันนี้เป็นผ้า silk ด้วยจ้ะ เป็นผ้า silk แบบ100%เนี่ย ที่ใส่อยู่นี่ก็ซื้อมาตัวละ1ดอลลาร์แบรนด์เจจิวแล้วไม่ขายเอามาใส่เองจ้ะ <laughs> ถ้าเจอของดีบางครั้งก็ไม่ขายเอามาใส่เอง อย่างตัวนี้ก็จะ1ดอลลาร์เป็นแบรนด์ธรรมดาแบบขายไม่ได้ราคาเยอะหรอกจ้ะแบรนด์ Lands' End นี่ ตัวนี้1ดอลลาร์จ้ะ จะให้ดูนี่แหละ1ดอลลาร์1เหรียญแล้ว จ้ะแล้ว20จ้ะแล้วจ้ะแล้ว20ดอลลาร์นี้ได้มาเจ็ดตัวนี่จ้ะอันนี้ก็เป็นแบรนด์แบรนด์ธรรมดาจ้ะคาทารีน แต่อันนี้เป็นเสื้อใหม่จับดูก็รู้เป็นเสื้อใหม่พวกป้ายพวกอะไรยัง เนื้อผ้ายังแข็งๆอยู่เลยจ้ะเนี่ย แบรนด์นี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ plus size 1 1X 2X จ้ะ 2X จ้ะ จ้ะค่ะ ส่วนมากจะขายเสื้อผ้า plus size แล้วก็เป็นแบบสไตล์ของคนมีอายุอะจ้ะที่ขายจ้ะนี่ก็จะประมาณนี้จ้ะไซส์ใหญ่ อันนี้ซื้อมา3ดอลลาร์50เซน แล้วอันนี้เป็นเดรส อันนี้เป็นไซส์เล็กของไซส์ M ของ Nick and So จ้ะแบรนด์นี้ถ้าไซส์ใหญ่น่าจะไปไว อันนี้มันเป็นไซส์เล็กสวยนะทุกคนเนี่ย เป็นคล้ายๆ จะ maxi หรือว่า midi dress นี่เป็น midi dress นี่ ประมาณนี้จ้ะทุกคนสวย สภาพยังดีเหมือนใหม่นี่แหละจ้ะดูแล้วอ่ะ แล้วอีกตัวจ้ะเป็นไอ้นี่เป็นเดรสเหมือนกันนี่จ้ะสไตล์ อันนี้ก็ plus size อันนี้ 2X เหมือนกันจ้ะเนี่ย แบรนด์ Lucky Brand จ้ะทุกคน สภาพยังดีอยู่จ้ะ อันนี้เหมือนจะเป็นเสื้อผ้าใหม่ด้วยซ้ำแต่ว่ามันเหมือนมันใหม่แบบค้างสต็อกอะทุกคนเออเนื้อผ้ามันจะแข็งๆนิดนึง จากแบรนด์นี้เพิ่งขายเป็นตัวที่สองนี่แหละ แบรนด์อะไร อ่านออกเสียงไงทุกคนลูล่ารอสลูล่า อะไรโรโอ๊ย นั่นแหละจ้ะ นั่นแหละ ชื่อแบรนด์บางทีก็ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าจ้ะตัวนี้ถ้าไม่พร้อม tag ก็ไม่เอามา <laughs> ชอบขายพร้อม tag เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าแบบธรรมดานะจ๊ะขายพร้อม tag ก็ยังขายได้10กว่าเหรียญเองเนี่ยจ้ะ จ้ะ plus size สำหรับผู้หญิงตัวใหญ่ๆจ้ะทุกคน อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็Lands' End จ้ะ 2X เหมือนกันวันนี้ได้ 2X มาเยอะจ้ะนี่ อันนี้เป็นผ้าลีนินนี่อันนี้โพสต์ไปแล้วนะทุกคนเห็นคนดูเยอะเลยจ้ะ คนสนใจเยอะเขากดวอตแบบอยากให้เราส่ง offer ไปนี่จ้ะทุกคนเนี่ย Lands' End เป็นผ้า100%ลีนิน เป็นสไตล์ นี่จ้ะเสื้อผ้าที่ขายคือสไตล์ของคน ผู้หญิงตัวท้วมๆแล้วก็มีอายุประมาณนั้นจะไม่ใช่เสื้อผ้าวัยรุ่น ร้านก็เป็นร้านเล็กๆ ทุกคนมีเสื้อผ้าอยู่300กว่าชิ้น บางทีได้มาก็ขายไปอะไรเงี้ยจ้ะบางช่วงก็หาได้เสื้อผ้ามาโพสต์ได้เยอะบางช่วงก็หาไม่ค่อยได้เลยนี่อันนี้ก็เป็น maxi dress จ้ะ ตัวนี้จ่ายไปประมาณ4เหรียญ50เซนต์จ้ะ maxi dress นี่จ้ะให้ดู เป็นแบรนด์ Soft and Surrounding แบรนด์นี้ถ้าเป็นเดรสอย่างเงี้ยจะขายได้ราคานะ เคยขายปีที่แล้วก็จะได้30กว่าเหรียญนะแบรนด์นี้แต่ว่า มันเป็น plus size อันนี้มันเป็นไซส์ X X XL จ้ะทุกคนก็น่าจะได้ประมาณสัก28 29เหรียญถ้าเป็น plus size ก็จะได้สัก30กว่าขึ้น สวยเป็นลายแบบที่เขาเรียกยังไงล่ะลายอะไรก็ไม่รู้แหละเออ นี่จ้ะ ก็ได้มาเจ็ดตัววันนี้ จ่ายไป20เหรียญ ถ้าขายได้ทั้งหมดนี้ที่ว่าได้มาวันนี้กำไรก็จะน่าจะอยู่ประมาณสัก100เหรียญได้อยู่จ้ะทุกคน อย่างเสื้อก็จะได้กำไรตัวละ7เหรียญ8เหรียญ ถ้าเป็นเดรสก็จะได้เยอะนิดนึงประมาณนั้นแหละ จ้ะ จ้ะ มาอยู่นี่ก็หาเงินไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนถ้ารู้จักหาวิธีหานะจ๊ะ นี่ก็นี่เลยจ้ะ หาเสื้อผ้ามาขายทำกำไรเดือนหนึ่งมันก็ ถ้าเป็นเงินไทยก็ได้หลายตังค์อยู่เลยจ้ะ พอกินพอใช้อยู่ จ้ะกำไรมันก็ได้พอช่วยเงินลุงป๊อปได้อยู่จ้ะทุกคนก็ไม่ต้องไปพึ่งเงินลุงป๊อปหรอกจ้ะก็พอเหลือค่าใช้จ่ายของตัวเอง ประมาณนั่นแหละ ไม่แย่เท่าไรหรอกจ้ะดีกว่าอยู่เฉยๆ ไม่เหนื่อยมากด้วยแบบเราไม่ต้องเครียดอ่ะจ้ะคือแบบประมาณว่า แหละ วันไหนว่างก็ไป วันไหนเบื่ออยู่บ้านก็ออกไปขับรถหาดูของได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไรจ้ะทุกคน ไปแก้เบื่อแก้เซ็งไปประมาณนั้นแหละเอาแบบจะเวลาออกไปหาของก็ได้มั่งไม่ได้มั่งวันไหนโชคดีก็ได้ของเยอะได้แบรนด์ดีๆ ก็จะได้กำไรเยอะประมาณนั้นแหละ จ้ะก็มาแบ่งปันให้ดูจ้ะทุกคน ก็ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแหละ ชีวิตก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน ช่วงนี้ก็หาเสื้อผ้าขาย ทำกับข้าวกินวนเวียนวนเวียนนี่จ้ะทุกคน แต่ก็พยายามทำคลิป ก็จะพยายามลงคลิปให้ดูเรื่อยๆแหละ แต่ก็ไม่บ่อยมากหรอกทุกคน มันก็เดิมๆนะเนาะ คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะทำอะไรให้ดู ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้แหละจ้ะ โชคดีกันทุกคนนะจ้า บ๊ายบายจ้า